ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการอานุวัฒน์เกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น H1Z1 กันนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่ก็เป็นโหมดแบบ Battle อะไรนี่แหละ Battle Royale น่าจะ ต้องไปเมืองนะต้องไปเมือง ไปเมืองไปเอาปืน เมืองนี้เหมือนเคยมาแล้ว เฮ้ยมันมีคนอยู่ใกล้ๆว่ะเมื่อกี้ ปีต่อ ไปแล้ววะไปแล้วครับ ต้องลงที่บ้านเดี๋ยวหาบ้านก่อนอ๋อบ้านอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละมีปืนชัวร์100%เร็วดิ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  สับรู้เร็ว ลงแล้วไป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 เอาของไปเอาของ เปิดประตู รับแรกกระสุนปืนกระสุนปืนปืนพก ดับของก่อนดับของก่อน หากระเป๋าหากระเป๋า อ๋อ อะไรวะ อ๋อหมวก โอ้เจอกระเป๋าแล้วกระเป๋า เจอกระเป๋าแล้วนะครับ โอ้ยตรงนี้เจอกระสุน ดับปืนดับปืนอีกอันหนึ่งดับไว้ดับไว้เราไม่เอา โอ้ยกระสุนปืนอีกละ เก็บมีดไว้อันหนึ่ง ไว้ตี ใครเปิดเหมือนเมื่อกี้มันเปิดไม่ได้ กระเป๋าแมวแล้วไปอีกบ้านหนึ่ง เตรียมยิงเลยเว้ยกูพร้อมแล้ว ต้องดูให้ดีๆนะครับ แม่งเดี๋ยวมีคนมาลอยหลัง โอ้หลังนี้แววเลยไม่มีของเลย โอ้ย ยิงกันแล้วยิงกันแล้ว เหมือนกับมีคนมาแล้วนะครับหลังนี้เหลือ17คนละ โอ้ยโอ้ย ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น อ๋อ ลูกซองผู้ใหญ่บ้านครับ ไปลูกซองผู้ใหญ่บ้าน โอ้หมวกกันน็อก โอ้ย first aid kit ใส่หมวกกันน็อกดีกว่า ไป นั้นกระเป๋า นี่น่าจะเป็นห้องน้ำ ไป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  go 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 คุยได้เว้ย หลังนี้ต่อ เจอคนแล้ว เล็กเมื่อกี้ตัวเล็กๆ ข้างในข้างใน โอ้ยใจเย็นเฮ้อผมกากตายเลย เฮ้อ อะไรวะตายเฉย อุ้ย1 นาทีเลย เอาเซิร์ฟเล่นดีกว่า ไปเพ โอ้ทำไมมัน บั๊กอย่างนี้วะโคตรบั๊กเลย ดึงตื้อดึง นี่เซิร์ฟนี่เซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟเดิมไหมวะ cooldown เลยเนี่ย นี่เซิร์ฟแรกไปเลย ไปชื่อโหด ไป มันมีชื่อตั้งแล้ว cooldown อะไรอีกวะ ขอเซิร์ฟละ มาเลยเว้ย มันกดดูแมปไม่ได้วะ เสียง น่าจะเป็นกวาง เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วละ Hello man Hello I friendly โอ้ฝรั่งเขาพูดกัน มาเดี๋ยวกูขับธนูไปยิงมึงเดี๋ยวอะ เราจะใส่เสื้อนี้กันนะครับ เฮ้ยไม่มา มาโคตรดุหมาโคตรดุ เฮ้ยกระเป๋าว่ะกระเป๋าว่ะ โอ้หมาโคตรดุ ตบมือตบมือด้วย อยู่ไหนกันหมดแล้ววะ เราจะไปตรงนู้นนะครับ อ๋อของเต็ม น่าจะของเต็ม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอามากันต่อนะครับ มึงอ่ะมึงไอสัตว์เมื่อกี้ จะหางธนู Where you go Where you go คาคา คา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  นี่เสียงรถนะครับเมื่อกี้ No no I friendly I no kill you Hey go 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 โอ้มีแมปให้ดูด้วย เดี๋ยวนึงครับขอไปปิดเฟซก่อนนะครับ มาละ มาละ โอ้มีคนทักมาทักเฟซมาครับ ต้องปิดเฟซก่อน Dude Where are you Where are you ใช่เฮียนี่ มานี่ไง Hello โอ้สัตว์โป แฮกแฮกเกอร์แฮกเกอร์แฮกเกอร์ สัตว์ไปโคตรเร็วเลย เฮ้ยแฮกเกอร์แฮกเกอร์ โอ้ยมาแฮกแฮกแฮกครับแฮก โอ้เย็ดโอ้ what the fuck hacker เราต้องคิวไอ้ตัวนี้นะครับเพื่อจะเอากระเป๋ามา อยู่นิ่งๆดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะตายแล้ว โอ้ยต่อยตั้งแต่ตรงนู้นอะโดน ก็สำหรับวันนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่กดเริ่มนะครับ บ๊ายบาย